สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหนึ่งสาขาที่น่าเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ
และตอนนี้นะคะน้องๆเราก็อยู่กันที่ป้ายคณะของคณะวิทยาการจัดการของเราแล้วค่ะ และข้างหลังนี้นะคะ ก็คือตึกคณะของเราค่ะ
และแน่นอนค่ะ สาขาที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือสาขาการจัดการทั่วไปค่ะ พวกเรานะคะจะมาบอกถึงความรู้ทั่วไปของสาขาการจัดการทั่วไปค่ะ และจะมาบอกว่าถ้าเราเรียนจบสาขานี้เราสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
และข้างหลังนี้นะคะ ก็คือตึกคณะของเราค่ะ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าตึกเรือใบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในตึกกันเลยนะคะ ไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่หน้าอาคารตึกเรียนรวมแล้วค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลย ไปกัน
สำหรับตึกเรานะคะ จะมีให้ทั้งลิฟต์แล้วก็บันไดให้น้องๆได้เลือกใช้กันตามสะดวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนกันเลยค่ะ
ค่ะพวกเราก็อยู่ในลิฟต์กันแล้วนะคะลิฟต์ของเรากว้างนะคะ มีทั้งหมด หก ชั้นนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสองแล้วนะคะสำหรับชั้นสองของเรานะคะ จะเป็นทั้งห้องพักอาจารย์ แล้วก็ห้องสำนักงานคณบดีค่ะ จะยังไม่ถึงชั้นเรียนนะคะ และนี่ก็คือชั้นสามของเรานะคะสำหรับชั้นสามของเรานะคะ ก็จะมีทั้งห้องเรียน ห้องประชุม แล้วก็ห้องพักอาจารย์ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้อยู่ที่ชั้น สี่ ของตึกโลแล้วนะคะสำหรับชั้น สี่ นะคะ เรามีห้องเรียนทั้งหมด สาม ห้องค่ะ คือห้องเรียนห้องปฏิบัติงานคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องของนักเรียนอีสปอร์ตค่ะ เข้าไปดูกันเลย
ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์อัจฉริยะนะคะน้องๆท่านใดที่มาเรียนห้องนี้ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องสำหรับอีสปอร์ตโดยเฉพาะเข้า อยู่ที่ชั้น ห้า กันแล้วค่ะ ชั้นนี้นะคะส่วนมากนะคะจะเป็นห้องพักอาจารย์ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นห้องประชุมใหญ่ของตึกคณะเราค่ะ นักศึกษาท่านใดนะคะ ที่ขี้เกียจรอลิฟต์นะคะแล้วก็มีบันไดให้น้องๆได้เดินขึ้น สำหรับการเดินลงและเดินขึ้นบันไดนะคะ ต้องชิดขวาเท่านั้นนะคะ ขวาตัวเองนะคะ ไม่ใช่ขวาคนอื่น
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้น หก เป็นห้องปฏิบัติการสำหรับสาขาต่างๆ ในคณะวิทยาการจัดการของเรานะคะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตู้กับข้าวนี้เพื่อเธอนะครับ นักศึกษาท่านใดนะครับ ที่ไม่มีทุนทรัพย์ หรือลืมนำเงินมา สามารถมาหยิบกับข้าวในนี้รับประทานได้ครับ คนละหนึ่งอย่างนะครับ และนักศึกษาท่านใดที่มีจิตอาสาสามารถนำกับข้าวมาใส่ตู้ได้ เพื่อที่นักศึกษาคนอื่นจะได้มาหยิบไปรับประทานครับ
สาขาการจัดการทั่วไปนะคะ เป็นสาขาที่นักศึกษามากที่สุด มีทั้งหลักสูตรภาคปกติ ภาคกสพป สาขาของเรานะคะเรียนแค่ สาม ปีครึ่ง ย้ำนะคะว่า สาม ปีครึ่งเท่านั้น สาขาของเราเน้นที่การบริหาร และการจัดการแบบรอบด้าน มีเรียนทั้งการจัดการองค์กร การตลาด บุคคล และผู้ประกอบการที่คนอยากมีงานทำหลากหลายด้านค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีข้อสงสัยว่าสาขาการจัดการทั่วไปของเราจบไปแล้วสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้าง อยากจะบอกเลยนะคะว่าสาขาของเราจบไปแล้วสามารถทำงานได้หลากหลายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น ฝ่ายการตลาด ฝ่ายการเงิน ฝ่ายวางแผน หรือว่าจะเป็นผู้จัดการสาขาต่างๆ และที่สำคัญเราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้ด้วยค่ะ
และถ้าใครกำลังมองหาสาขาที่เรียนสนุกได้ประสบการณ์จริง แล้วก็ลงพื้นที่ทำจริงๆนะคะ พี่คิดว่าสาขาการจัดการทั่วไปของเราตอบโจทย์ใครๆหลาย ๆ คนค่ะ และก็สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามข่าวสาร สามารถติดตามได้ที่เพจมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมแล้วก็เพจเฉพาะของสาขาวิทยาการจัดการของเรานะคะ และถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ